มารุช็อปร้านบริการเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass สูงถึง rate สิบห้า และยังรับกดผล game pass rate สิบ เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตันเขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าเว็บหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเนี่ยสำหรับใครที่ไม่น่ารักนี่ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะสิ้นสุดการรอคอยนะครับผมนะระหว่างตัวอย่างอัปเดต สิบเจ็ดจุดสาม นะครับผมในที่สุดก็มาถึงสักทีนะครับผมนะฮะเชื่อว่าทุกคนนะครับผมนะน่าจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้ว หรือว่าเคยดูมาบ้างแล้วนั่นเองนะครับผมนะคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะไม่ได้มาดูคลิปวิดีโอนั้นเต็มๆนะครับผมนะแต่ว่าอาจจะมีการสอดแทรกหรือว่าอาจจะมีการพูดถึงเนื้อหาอะไรบางอย่างนะครับผมนะฮะถ้าใครอยากดูคลิปวิดีโอเต็มเนี่ยสามารถไปดูได้ที่ช่องเกม Roblox เลยนะครับผมนะของแท้ของจริงต้องอยู่ที่ช่องเกม Roblox เท่านั้นนะครับผมนะโพสต์มาแล้วหรือว่าลงมาแล้วเนี่ยยี่สิบสาม ยี่สิบหก นาทีด้วยกันนะครับผมนะฮะก็เป็นทางด้านของ Sneak Peek นั่นเองนะครับผมนะตัวอย่างแรกนะครับผมนะฮะโอเคผมนะพี่บอกกันเลยนะครับว่าพี่เคยดูผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วนะครับผมนะก็ดูแล้วประมาณรอบนึงแหละนะครับผมนะแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะมาดูซิว่ามันมีอะไรมาใหม่มันปรับเปลี่ยนตรงไหนมีอะไรแปลกหูแปลกตาไปบ้างนะครับผมนะฮะโอเคห้ามไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะอันดับแรกนะครับผมนะขออนุญาตปิดเสียงเพลงนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของลิขสิทธิ์เข้ามานะฮะอ่า ก็รู้สึกแบบว้าวเลยนะครับผมนะตั้งแต่แรกที่เห็นนะครับผมนะนี่คือรายชื่อของคนตัดต่อนะครับอันนี้ก็เป็นเรียวมะนั่นเองบอสเรียวมะอ่าเกาะสตรีนะครับโอ้ย part หนึ่งเดี๋ยวนะเฮ้ยอันนี้ part หนึ่งเหรอแสดงว่าน่าจะมี part ต่อไปนะครับผมนะอันนี้น่าจะมี part สองแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่า part หนึ่งมีอะไรให้เราดูบ้างนะครับ ตัดต่อดีนะฮะ เฮ้ยนี่นี่นี่ที่เราเห็นนี่คือสองดาบนะคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของดาบเอ็นมาร์กับฮาบาคิรินะครับผมนะฮะ ว้าวนะครับ ไอ้นี่เป็นทินเลอร์ปาร์คนะครับไม่เกี่ยวอะไรกันนะฮะ ว้าวอันนี้คือเกาะเค้กนะฮะ เฮ้ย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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้ทางด้านของดาบเรียวม้าแม่งเหมือนในการ์ตูนจาดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เชดแย่ว่ะเออไม่ใช่แย่มังกรมังกรฮัลโหลไม่ใช่แย่ฮัลโหลโอ้โหหลุดปากออกมาได้ไงครับน้องๆว้าวท่าฟันแม่งโคตรเท่ดูฮะ ปาดคอโอ้โหปาดคอเข้าไปเฮ้ยดูไม่ทันคุณผู้ชมฮะ เชดอันนี้เป็นหมัดอิเล็กโตหรอหรือว่าเป็นผลสายฟ้าที่มันถูก revamp หรือเปล่านะครับ ค่อนข้างที่จะดูไม่ทันนะฮะอันนี้นี่นี่นี่อันนี้คืออะไรครับผมนะน่าจะเป็นทางด้านของอะไรสายฟงสายฟ้าเกี่ยวกับสายฟ้าแน่นอนนะครับผมนะไม่เป็นการ rework สายฟ้าหรือไม่ก็เป็นการ revamp อะไรสักอย่างนะครับผมนะเกี่ยวกับสายฟ้าแน่นอนนะครับผมนะฮะหรือว่าจะเป็นหมัดอิเล็กโตนะครับผมนะเพราะว่าดูฮะคือลักษณะมันมีลำแสงที่มือนะครับผมนะฮะ แล้วก็ตะครุบใส่นะครับแล้วก็เป็นทางด้านของอะไรวะนะครับ เฮ้ยมี featuring ว่ะเฮ้ยอันนี้เดี๋ยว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 ขออนุญาตกอกลับไปนิดนึงนะ คือ คือเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขออนุญาตดูช้าๆนะครับ อ่าอันนี้คืออาจจะเป็นหมัดสายฟ้าหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นผลสายฟ้าก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมฮะลักษณะมันเป็นแบบสายฟ้าเออลักษณะเป็นสายฟ้าเลยนะอาจจะเป็นหมัดอิเล็กโต วี หนึ่ง นะครับผมตรงนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตดูใหม่นะครับ อาจจะเป็นหมัดอิเล็กโต วี หนึ่ง ที่ถูก revamp skill เข้ามานะครับคุณผู้ชมฮะ อ่าเดี๋ยวดูอีกทีนะ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้อ่านี่นี่นี่เมื่อกี้นี้เห็นคุณผู้ชมเห็นไหมฮะคืออาจจะเป็นหมัดอิเล็กโต วี หนึ่ง นะครับผมนะ อ่านี่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าอันนี้อาจจะเป็นผลระเบิดหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ เนี่ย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 บึ้มนะครับผมนะเป็นการระเบิดตัวเองนะคุณผู้ชม ไม่แน่ใจว่าเป็นหมัด วี หนึ่ง อันนี้อะไรอ่ะอันนี้คือผลอะไรอ่ะ ผลหนามหรอผลอะไรวะ อันนี้คืออะไรอีกคุณผู้ชมนี่น่าจะเป็นผลสปินหรือเปล่าผลสปินอาจจะถูก revamp เข้ามานะครับผมนะ เฮ้ยอันนี้ผลหนามแน่นอนไม่ใช่ทางด้านของผลโมจินะครับผมนะที่ใครหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยผลโมจิหรือเปล่าแต่ก็ไม่แน่นะครับผมอาจจะเป็นผลโมจิหรืออาจจะเป็นผลหนามก็ได้นะครับผมนะและน้องๆนะครับผมนะคิดว่าผลนี้เป็นผลอะไรนะครับผมเป็นทางด้านของผลหนามหรือผลโมจินะครับผมนะฮะ พี่ว่าน่าจะเป็นผลหนามว่ะ เชดอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือผลอะไรก่อนนะครับผมนะผลหนามหรือเปล่าฮะ ไม่รู้นะเอ้ย เหมือนผลบาร์กี้คุณผู้ชมฮะ เอ้ยเดี๋ยวนะ บาร์กี้เปล่าผลบาร์กี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แล้วก็นี่น่าจะเป็นผลสปินนะครับ ว้าวฮะ ค่อยๆดูกันไปนะครับคุณผู้ชมฮะอาจจะกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะอันนี้เราวิเคราะห์ไปทีละช็อตทีละฉากเลยฮะ โอ้โห Awakening ครับ ผลอะไร Awakening เลย เนี่ยคือผลอะไรก่อนนะครับ ผลสปินหรออันนี้คืออะไรอีกอ่ะ เหมือนผลแป้งเลยคุณผู้ชมฮะเอาจริงๆก็คล้ายผลโมจิอยู่เหมือนกันนะท่านี้นะครับผมนะ เนี่ยมีการหยดย้อยของแป้งด้วยหรือเปล่านะครับ โอ้โหสุดยอดฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะผลสั้นก็มาว่ะ ผลสั้นก็ถูก revamp ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ fruit rework นะครับผมนะอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ น่าจะเป็นทางด้านของผลอะไรหวานพุ่งพุ่งได้ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อผลสปริงผลสปริงฮะคุณผู้ชมฮะผลสปริงถูก rework เข้ามานะครับผม ค่อนข้างที่จะนี่ไงนี่ไงนี่ไง เท่จัดคุณผู้ชมฮะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีการแบบกระโดดดึงดังดึงดังได้บนอากาศได้ด้วยฮะคุณผู้ชมฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็น skill หรือว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ของอะไรสักอย่างหรือเปล่านะ ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเลยคุณผู้ชมฮะแล้วก็อ่านี่ไงนี่ไงผลหนวดดำนะครับผมนะหรือว่าผล dark ของเรานั่นเองนะครับ คือในอัปเดตต่อไปเนี่ยพี่มองว่าผล dark หรือว่าผลหนวดดำนะครับผมนะน่าจะเล่นสายดาบได้ยากลงนะครับผมนะฮะเฮ้ย อันนี้ดาบอะไรวะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นดาบใหม่หรือเปล่านะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คือว่าผล Dark เนี่ยนะครับผมน่าจะเป็นสายผลแบบเต็มตัวนะครับผมนะเพราะว่าในอัปเดตปัจจุบันนะครับผมเวลาโซเนี่ยนะครับผมนะหรือว่า skill F ของเขาเนี่ยส่วนมากมันจะกระตุกใช่ไหมฮะสำหรับอัปเดตต่อไปนะครับผมอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของผลมืดเลยก็ว่าได้นะครับผมนะอาจจะเปลี่ยนจากสายดาบเนี่ยเป็นสายผลแบบโดยปริยายนะครับผมนะอาจจะเป็นสายผลเต็มตัวอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับผลมืดของเรานะฮะ ก็น่าจะเล่นสายดาบได้ยากลงนะครับผมนะแต่ก็ไม่แน่นะครับผมนะอาจจะมี skill ไว้จับไว้สำหรับเล่นสายดาบก็ได้นะครับผมนะฮะคือแบบ skill แม่งเท่จัดคุณผู้ชมฮะ โอ้โหผลมืดของเราแม่งอัปเดตนี้แม่งมาว่ะคุณผู้ชมฮะ ค่อนข้างที่จะเท่เลยฮะอุ้ยแล้วก็ผลแม็กมาด้วย เฮ้ยผลแม็กมานี่ตอนแรกคือที่เรา spoil ออกมาเนี่ยคือมันเป็นแค่ skill หนึ่งใช่ไหมแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันถูก rework ใหม่หมดเลยเว้ยคือคือคืออัปเดตก่อนหน้านี้นะครับผมหรือว่าอัปเดตปัจจุบันเนี่ยคือแบบมันทำมาดีแล้วแต่ว่ามันยังดีไม่พออีกเหรอเออโหคือลงทุนจัดนะครับผมนะไม่แปลกใจว่าทำไมแม่งคือแม่งไม่ปล่อยอัปเดตมาสักทีนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการ rework ซะส่วนใหญ่นะครับผมนะคือแบบโละงานใหม่หมดอะ โคตรตึงฮะดูฮะ โคตรเท่ดูดูดูเฮ้ยเป็นหมัดเหมือนจะเป็นเสือคุณผู้ชมฮะเหมือนจะเป็นแบบหัวมังกรหัวหมาหัวอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะเฟี้ยวอยู่เหมือนกันนะครับ เชด เอาว่าแอนิเมชันแบบ texture คือแบบสวยงามจัดคุณผู้ชมฮะดูสิฮูแบบอือ สุดว่ะผลแมกมาสุดว่ะและนี้น่าจะเป็นหิ่งห้อยปะ หิ่งห้อยของผลไฟปะ ใช่ปะ นั่นไงกูว่าแล้วนะครับผมแล้วพี่ว่าแล้ว <laughs> ขออภัยในคำหยาบนะครับผมนะคือผลไฟมาฮะ เชดเอาว่ะเอาเรื่องฮะเฮ้ยผลไฟก็สวยไม่แพ้กันนะ เชดเชดดูดูดูโคตรเท่ โอ้แม่เจ้าเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวแล้วนี่คือผลอะไรเหมือนพายุเลย ผลอะไรผลเหมือนพายุเลย อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าผลอะไรนะฮะถ้าใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้ไม่แปลกใจนี่คือผลน้ำแข็งเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือน จี พี โอ มากคุณผู้ชมฮะ เชดก็ไม่แปลกใจอีกเหมือนกันว่าทำไมถึงเหมือน จี พี โอ บางคนอาจจะบอกว่านะครับผมทางด้านของ Blox Fruit เนี่ยก๊อป จี พี โอ หรือเปล่านะครับผมนะคือมันไม่ได้ก๊อปนะครับผมนะคือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทางด้านของ Developer นะครับผมนะหรือว่าผู้พัฒนาของทางด้านของ จี พี โอ เนี่ยเขาได้มาช่วยทางด้านของ Blox Fruit นั่นเองในการทำโมเดลหรือว่าทำการแบบพัฒนาเกมนะครับผมนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมนะต้นฉบับของเกมนี้นั่นก็คืออนิเมะนะครับผมนะเป็นการ์ตูนเรื่องเดียวกันนะครับผมนะคือมันเหมือนกันได้นะครับผมมีสิทธิ์เหมือนกันได้อย่าไปดราม่านะครับว่าเฮ้ยพี่มันเหมือน จี พี โอ นู่นนี่นั่นมันไม่มีใครเหมือนใครเลยครับผมนะถ้าจะบอกว่ามันเหมือนเนี่ยมันเหมือนในการ์ตูนดีกว่านะครับผมนะฮะอ่า ต่อต่อฮะ เชดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะคือคือพี่ห่วงอย่างเดียวนะคือมันสวยไม่ว่านะแต่ห่วงเรื่องของการ PvP นะครับผมนะเพราะว่า Blox Fruit เนี่ยมันเน้นไปทางด้านของการ PvP ซะมากกว่านะครับถ้า skill ที่เขาทำออกมานะครับผมนะมันไม่เอื้อต่อการ PvP เนี่ยพี่เชื่อว่ามันต้องมีการ revamp rework อีกแน่นอนนะครับผมนะฮะมิฉะนั้นนะครับผมนะถ้าทำมาแล้วเนี่ยขอทำให้มันดีๆไปเลยในเรื่องของการ PvP นะครับผมนะฮะ ต่อฮะนี่ผลน้ำแข็งนะครับผม ulti โคตรสวย โอ้โห ผลน้ำแข็งก็มานะครับผมนะเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะเอ้ยเป็นรูปตัวโน้ตว่าเอาว่าเอาว่าพี่คาดเดาว่าน่าจะเป็นกีตาร์โซนะครับผมนะหรือว่าเป็นกีตาร์ของบรูคอ่ะเออที่มันแบบดีดแล้วมันมีเสียงเพลงนะครับผมนะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะฮะสำหรับโมเดลหรือว่า texture ของเขานะครับ เชดอันนี้เป็นเกาะใหม่นะฮะดูดีเลยไม่น้อยนะครับผมนะฮะ ว้าวแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของอ่า Leopard นะครับผมนะหรือว่าผลใหม่ของเรานั่นเองนะครับ หางทำไมมันตรงๆอ๋ออ๋อมันงอได้มันงอได้ตอนแรกก็นึกว่าหางมันจะแข็งนะครับผมนะที่ไหนได้มันก็ไม่ได้แข็งเสมอไปนะครับผมนะอันนี้คืออะไรอ่ะ เออเออลับเบิลลับเบิลปะทะลีโอพาร์ดเหรอ เชดเอาว่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะเกียร์สองเหรอ ใช่ไหม ดูไม่ทันคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยเกียร์สองเกียร์สอง เชดเอาว่ะเอาว่ะ โอ้ยดูไม่ทันเลยมึงตัดต่อดีเกินไปหรือเปล่า คือดูไม่ทันน่ะ แล้วก็นี่น่าจะเป็นหมัดโอ้โหโคตรเท่ฮะ เชดมีการลอยขึ้นไปด้วย หูย skill แม่งสุดยอดจริง โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือหมัดปืนกลเอ้ยไม่ใช่หมัดปืนกลดิอันนี้น่าจะเป็น sniper หรือเป็นหมัดอะไรเนี่ยน่าจะเป็นแบบเออปืนยางยืดอะไรสักอย่างไงครับผมนะคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ดู skill ฮะโคตรเท่โคตรเร็วโคตรเฟี้ยวฮะ โอ้โหกูดูไม่ทันเลยฮะคุณผู้ชม แล้วก็รู้สึกว่าจะมี skill แบบโอ้โหแบบแบบเท่มากคุณผู้ชมอันนี้พูดไม่ออกเลย คือแบบโอ้โหแล้วก็ God Human เฉยฮะ น่าจะเป็นหมัดซูเปอร์ วี สอง นะครับผมนะฮะ นี่ฮะแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นหมัดแบบต่อยแบบ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยต่อยเดี๋ยวนะต่อยเฮ้ยเดี๋ยวนะคือต่อยเป็นคลื่นพลังเหรอ พี่เท่อยู่นะเท่อยู่นะ เชด เอาว่ะ แล้วก็ Cursed Duel คาตานะฮะคือมันอลังการเกินสำหรับ duel คาตานะนะครับผมนะขนาดสามดาบกูยังไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชม อันนี้คือแค่สองดาบดู skill ฮะ โอ้โห คือแบบเท่จัดเอ้ยเฮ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 ้ยมีการแบบปาดคอทางด้านของไคโดอ่ะเหมือนในการ์ตูนเป๊ะเลยแล้วก็ทางด้านของโซกีตาร์นะครับ กีตาร์โซยังไงก็เป็นกีตาร์ของบุ๊กแน่นอนนะครับผมนะนี่คือชัดเจนนะฮะ อืมรู้สึกว่าใช้ได้นะครับอืมสวยงามครับ เชดเอาว่ะแล้วก็มีการขี่เรือเรือนี่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับอ๋อรู้สึกว่าจะมีการแบบเพิ่มไฟข้างหลังนะครับผมนะอ๋อ โคตรเท่ฮะแล้วส่วนทางด้านของนี้ก็คือแบบเปลี่ยนลักษณะของโมเดลคลื่นใหม่นะครับผมนะเอาเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวอยู่นะฮะ แล้วก็เกาะเกิดก็เหมือนเดิมเอ้ยเดี๋ยวนะตรงนี้ตรงนี้มีอะไรคุณผู้ชมฮะ เป็นแบบแท่งๆนะสังเกตดีๆนะ อันนี้เป็นเกาะอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นเกาะแต่เมื่อกี้น่าจะเป็นเกาะแล้วอย่างหนึ่งนะครับผมนะนี่น่าจะเป็นประมาณแบบเฮ้ยมีไฟด้วยคุณผู้ชมฮะ โอ้โหโคตรเท่ฮะ มีคลื่นว่ะ แล้วก็บอกว่า Final Trailer Coming next Sunday นะครับผมนะน่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับผมนะฮะก็ยังไม่ถึงกับขั้นบอกว่าจะอัปเดตวันไหนนะครับผมนะแค่บอกให้รู้ว่า spoil ต่อไปเนี่ยมาวันไหนแค่นั้นเองโอเคผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับตัวอย่างอัปเดต สิบเจ็ดจุดสาม นะครับผมนะก็หลังจากที่ดูแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าประทับใจนะครับผมนะก็รู้สึกพอใจอย่างมากเลยนะครับผมนะที่ทางด้านของผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้มีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการ rework ทางด้านของผลยางนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรายละเอียดต่างๆนะครับผมนะพี่จะเขียนแปะไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะสามารถเข้าไปกดอ่านดูกันได้นะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างนะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมอาจจะมีการพูดอะไรที่มันผิดพลาดไปหรือว่าคำนวณอะไรที่มันผิดพลาดไปยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมในตัวอย่าง part หน้านะครับผมน่าจะมีทางด้านของผลแก๊สนะครับผมนะใน อี พี นี้พี่ยังไม่เห็นผลแก๊สเลยนะครับผมนะในตัวอย่างต่อไปเนี่ยน่าจะเห็นทางด้านของผลโมจิมากขึ้นกว่านี้นะครับผมนะฮะก็คาดเดาว่าอย่างนั้นนะครับก็ภาวนานะครับผมนะอย่าให้การอัปเดตครั้งนี้ผิดหวังนะครับผมนะก็ขอให้มันแบบออกมาด้วยสมบูรณ์แบบนะครับผมนะสรุปเลยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเป็นตัวอย่าง part แรกนั่นเองนะครับผมนะส่วนตัวอย่าง part ที่สองเนี่ยน่าจะมาในอาทิตย์หน้านะครับผมนะและส่วนเรื่องของวันอัปเดตเนี่ยยังไม่แน่นอนนะครับผมยังไม่ชี้ชัดว่าจะอัปเดตวันไหนนะครับผมนะฮะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมนะคือประทับใจสุดๆนะครับผมนะสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้นะครับผมนะสมกับการรอคอยอย่างยิ่งเลยนะครับผมนะฮะโอเคผมก็มีประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ของเรานะครับผมนะแล้วก็คุณผู้ชมนะครับผมมีความคิดเห็นต่างยังไงอย่าลืมฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.